안녕하세요 สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ต่อจากคลิปก่อนหน้าที่เพิ่งลงไปค่ะ ใครยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้ว กลับไปดูก่อนได้นะคะ คราวนี้ก็ถึงเวลาที่ตาลจะลองทำเองบ้างแล้วค่ะ ตอนนี้ตาลกำลังห่อหมูด้วยผักกาดหอม และวางแป้งต๊อกแผ่นบางๆลงไปค่ะ จากนั้นก็ใส่หมูสามชั้นต้ม แล้วก็ใส่เครื่องเคียงที่เราต้องการลงไปเลยค่ะ พอเสร็จแล้วก็ห่อหรือถ้าห่อไม่ได้ก็ใส่เข้าปากไปเลยค่ะ อาหารชนิดเนี้ยมีชื่อว่าโพซัมค่ะ ทุกคนรอดูนะคะ ว่าตาลจะอร่อยหรือเปล่า
막걸리? <laughs> Later.
แน่โอป้าบอกให้ดื่มมักกะลีตามไปเลยค่ะ เพราะว่าปกติแล้วคนเกาหลีเวลาเขาทานอาหารลงไป และเขาก็จะดื่มมักกะลีหรือโซจูตามไปด้วย บอกเลยว่าฟินสุดๆค่ะ
최고예요? <laughs> 최고.
ทานกันไปเยอะแล้ว แต่ออมม่าก็สั่งบะหมี่เย็นมาอีกค่ะ ตาลจำชื่อไม่ได้แล้วว่าชื่อภาษาเกาหลีเขาเรียกว่าอะไร แต่ออมม่าสั่งมาแค่ถ้วยเดียวนะคะ แล้วก็เอามาแบ่งๆกัน เพราะว่าตอนนี้ทุกคนก็เริ่มอิ่มกันแล้วค่ะ ตาลจะหาอะไรอร่อยๆมาให้ทุกคนดูอีก ฝากติดตามด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ อันยอง